เอาบ้านสูบพี่น้องเฮ็ดหยังกันนี่แม่เฮ็ดหยังกันนี่นะ
สิบวช
โอสิบวชติ
บวช
เอ
บวชอึ้งนะ
อ อันนี้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดหยังนี่นะเฮ็ดใบสีติ โอ้ใบสีครับผม
จ้า
แล้วฝ่ายนี่เพิ่นว่า ฝ่ายนี่เฮ็ดหยังเฮ็ดฝ่ายผู้แค้นตินะแม่
ห่อข้าวบ้าน
โอ้มาดบาดครับผม บุตร ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็หลายจังเนาะ
หลายอยู่หุ่นอีเขียนนึงเฮ็ดบุญนั่นน่ะ
บุญทางคุณบุญยังแม่
บุญเลี้ยงป่าเฮ็ดบุญเหียน
โอ้บุญเหียนเออมันตรงกันติ
จ้า
เอออันนี้บวชเมื่อใดนี่นะ
บวชไอ้เกลูกใส่เฮินเนี่ยล้านใส่เฮินเนี่ย
บวชวันมื้ออื่นติ
บวชมื้ออื่น
โอ้เฮ็ดของบวชมื้ออื่นมื้อนี้มื้อมื้อนี้เปลี่ยนมื้อแต่งติ
เออมื้อนี้เฮินเตง
ครับผม
บวช
ไปดูคุณแม่ทำบายสีอยู่ทางนี้ครับผม ทำบายสีจักปีแล้วเจ้านะแม่ ได้จัก
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก มานั่งยิ้มบายสีได้เซยนะบ่เจ็บหลังเจ็บแอวเวอร์ อันนี้เจ็ดสิบสี่แปดสิบ แปดสิบหก เจ้าเอาลายเทแม่ เอาให้ฮอดร้อยแล้วเนาะ เอาเงินเดือนผู้เฒ่ามันได้พันรถ <laughs> ผู้เฒ่าบ้านสูบผู้เฒ่าบ้านสูบมาเฮ็ดกล่องบวชซอยกันพี่น้องพุ่นนะ อืม เบิ่งแม่ยิงแล้วไปเบิ่งพอสายต่อบัดนี้นะ ก็เฮ็ดบ่ายซี่เนาะแล้วพอสายเพิ่นสิห่อบาตรบัดเนี้ย เบิ่งพอสายห่อบาตร ครับผม เออ ห่อบาตรเป็น
แม่นบ่ล่ะ
อันนี้ห่อบาตรเดียว
ก็ว่าบ่แม่นเนาะ
สิ
เสียงอึ้ง
เสียงอึ้งเบิดโตนี่ละห่อ
แหมเสียงข่อยว่า ก็ว่ายันบ่แม่น
ฝนแม่นฝนตกฝนตกค่อยเลยออก
จังว่า ฝนตกเราอึ้งออก
เออฮันแนว อันนี้สิห่อเป็นรูปยังรูปนาคตินะพ่อ ห่อนาค โอ้ จักหน่อยสิเห็นหัวนาคเนาะ เห็นหัวนาคบ่ได้เห็นหัวงูเนาะ
แม่นไม่จะอย่าให้มันมือรุดดิรุดแล้วก็ปุ้ยคือหอยจ้อยลายเหมือนนี้เก่งนะขันถ้าบอกแล้วก็บ่ฟัง
อืม
เอาจนอันนั้นแล้วให้มันเป็นตาให้มันเป็นตาคน บ่
อืมเป็นซอยกันพี่น้องเอามุมนี้นะ โอ้มีแต่ผู้บ่าวน้อยซอยกันเนาะ
โอ้จะแม่น
เบิดรุ่นนี้แล้วผู้ได้ละสิมาเฮ็ดนะพ่อก็เบิดรุ่นสมเจ้านะ
เอา หมูลูกหมูล้านมาฮัดเอานำนี่ว่ายันมันเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอไปเราจะกินมันไทยวะ เอามีไว้เด้อ อย่าสูให้มันรูดดิ
เบิดรุ่นนี้ก็บ่มีผู้ได้เฮ็ดแล้วพี่น้อง
ดึงดึงดึงเก่งดึงเก่งตู้
แล้วหน่วยนี้อีกอย่างอีกหน่วยนึง
ฉะนั้นแล้ว
ที่แรกดึงเก่งก่อน
ฉะนั้นแล้วบ่ บ่หันมีผู้ได้เฮ็ดเป็นนี่เจ้าห้ามตายดิพ่อ
ว้า ว่าแล้วนี่นำนี่ต้องนำแล้วเอาเนี่ย
บ้าไว้แล้วก็เพิ่นสิเอาก็บ้าไว้ก่อนเนาะ
บ้าไว้โอ้ยปัญหามันบอกให้ผู้ฮือแกเนาะ
เออ เออห้ามตายมีคนเฮ็ดได้เฮีย
ว่านะเอามาฝึกมาแอปไว้นำนี่นะ
ว่าฝึกไม่แอบเนี่ยนะ
เออครับ
อืมฝึก
ไปเสมอกันเด้อ
ห่อบาตกันห่อบาตของพี่น้องบ้านซุปพี่น้อง มันเอามาพอใส่กล่องบวชกล่องเมงพี่น้องพาดลายกิ่ง เตรียมกล่องบวชครับเตรียมกล่องบวช ปัดพร้อมผัดไตเรียบร้อย มีคันยูมีกองเรียบ จองครับผม กินกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยกินกันเรียบร้อยแล้ว ไอ้กลัวอันนี้อันนี้มื้อแรงติครับเลี้ยงนะมื้อมื้อ มื้อรวมติครับมื้อนี้มื้อโฮมติ มื้อโฮมครับโอ้มื้ออื่น โอ้ บวชบวชวัดได้ครับนี่นะ
วัดอาจารย์โอนนี่ค่ะวัดบ้านหนูนี่
โอ้ครับผม ทางพี่แม่ครัวนะ บวชบักอื้อเตียนบวชบักอื้อเตียนได้ไหม ข้าวต้มเออห่อใส่บักอื้อตี เออเปิดห่อเปิดห่อข้าวต้มเห็นแต่บักอื้อเด้ออย่าให้เห็นนิ้วสุมเจ้าเด้อ ผู้กินเขาจะตกใจดิ ปาดบักอื้อปาดบักอื้อใส่ข้าวต้มพี่น้อง สามัคคีกันดีเก่ง กันนั่น แบ่งกันไปเนาะลังซุมก็ไปงานกีฬาเนาะ แบ่งกันไปพี่น้อง ไฟนี้เป็นแผนกแม่ครัวกับแผนกแม่ครัว
ไอ้ลังมาว่าไม่นะ
อืม
มาโหบุญนี่
ครับผมสามัคคีกันดีเก่ง ขั้นบ่ายซี่ขั้นบักเบงก็เริ่มสิแล้วแล้วพี่น้องนี่นะ ความสามัคคีกัน อืมสุดยอดวันนี้มาดูกองบวชบ้านบ้านสูบครับผม บ้านสูบการเตรียมกอง หมู่เก้า
ครับ
เตรียมกองบวชหมู่เก้าโดยขบวนผู้สาวน้อยบ้านสูบครับ ผู้ผู้บ่าวน้อยอยู่ห่างนะคุณ
สิบแปดปี
แปดสิบ แปดสิบโอ้
แปดสิบหก
โอ้
แล้วแล้วย่อมาอยู่สิบแปดปีอ้ออยู่
โอ้ยอารมณ์ดีเก่งอีเวนนะชู แปดสิบหกแต่เสี่ยวสิบแปดปี
เต้นดี
เออมัน อารมณ์ดีเก่ง เห็นดีตังนี้เด้อพี่น้องเด้อ